ให้พี่แนนเป็นคนถามแล้วกันข้อนี้
คุณก้อยอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าได้3,000คุณก้อยจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่าหวยวันนี้ค่ะ
<laughs> ก็แสดงว่าก็เจ็บหนักเหมือนกันนะขอให้โชคดี
EFM ศุกร์เปย์DAY
สั่งทันที ส่งทันใจ ความรักหรือความเข้าใจหรือความห่วงใยอะไรก็มีให้เธอเหนื่อยแค่ไหน ได้เสมอยังพร้อมจะทำเพื่อเธอถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้คิดอะไร
คำถามชุดที่3ข้อที่1ถามคุณก้อยว่าในเพลงนี้ค่ะใครอยู่อีสานแล้ว
อยู่แล้วนะแปลว่าเฮ้ยเดินทางมาถึงแล้วนะ
อยู่แล้วอ่ะ 10 วินาทีค่ะคุณก้อย
ว่าค่ะ
ว่าเพราะว่าอะไร
ว่ามาเลย
นี่
ว่ามาเลยเป็นคำตอบที่
ที่ อ่ะ
ถูกต้องนะตั้งสติดีๆและคำถามข้อที่2จากชุดที่3ถามคุณก้อยว่า
อืม ในเพลงนี้นะครับคุณก้อยครับใครกังวลที่อยู่ของแมงมุมครับ
10 วินาทีคุณก้อย
ไม่ยากเลยข้อนี้ไม่ยากเลย
เพราะ
ความห่วงใย
หูย
เอ้ยเอาแล้ว
อะไรขนาดนั้นวะและความห่วงใยเป็นคำตอบที่ โอ้ยสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาใยก็คือที่อยู่ของแมงมุมใช่ไหม แล้วความเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใย ตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงข้อแจ็คพอตแล้วนะครับถ้าตอบถูก 3,000 บาทเป็นของก้อยให้พี่แนนเป็นคนถามแล้วกันข้อนี้
คุณก้อยอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าได้3,000คุณก้อยจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่าหวยวันนี้ค่ะ
อ่ะ
<laughs> ก็แสดงว่าก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ 3,000 เนี่ย โอเคขอให้โชคดี
คำถามข้อสุดท้ายแจ็คพอตนะคะในเพลงนี้ค่ะ มีเสื้อตัวสั้นของใคร
อืม
10 วินาทีค่ะมั่นใจอ่ะ
ของฟี่ค่ะ
ทำไมตอบฟรี เดี๋ยว บอกก่อนว่าทำไม
คอฟฟี่ค่ะ
แป๊บนึงนะข้างหลังมีการโจรกรรมอะไรเกิดขึ้นมาฮะทำไมมีกรีดการ์ดกันเกิดขึ้นด้วย
เขาดีใจเขาดีใจ
อ๋อดีใจเหรอดีใจเหรอยังไม่ได้เฉลยเลยนะเนี่ย
ตอบฟี่เพราะคอฟฟี่
คอเสื้อคอป
เสื้อตัวสั้นของคอฟฟี่ใช่หรือไม่ใช่
เสื้อสั้น ใช่ ค่ะ
ก้อย
เย้
ก้อย สุดยอด
เงินจ่ายค่าหวยแล้ว
EFM ศุกร์เปย์DAY